สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็มาพบกันในช่วงตอบปัญหาต้นชั่วโมงนะครับเนื่องจากก็มีนิสิตนะครับบางคนส่งคำถามมานะครับจากในควิสของครั้งที่แล้วนะครับตรงส่วนท้ายว่ามีปัญหาสอบถามอะไรบ้างนะครับมาพบกับคำถามแรกเลยนะครับคำถามแรกนะครับจากการเปลี่ยนแปลงสภาพที่ส่งผลให้เกิดการแปรปรวนของอากาศทั่วโลกนั้นนะครับเป็นการเปลี่ยนแปลงถาวรหรือเป็นเพียงช่วงเวลาหนึ่งจนสามารถปรับกลับมาสู่สมดุลได้อีกครั้งนะครับสำหรับคำถามแรกนี้นะครับต้องบอกว่าการเปลี่ยนแปลงนะครับของสภาพภูมิอากาศในปัจจุบันเนี่ยนะครับ ก็ นักวิทยาศาสตร์ได้มีทำการประชุมกันเมื่อปี 2022 เรียบร้อยแล้วนะครับว่า ฟันความเห็นมาเรียบร้อยว่าเรามี 5 ทางเลือกให้ท่านเลือกนะครับว่าจะปล่อยให้มันเลวร้ายไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับหรือจะสามารถทำให้มันกลับมาเหมือนเดิมได้แต่คำว่ากลับมาเหมือนเดิมนั้นไม่ได้แปลว่ากลับมาภายใน 2-3 ปีอาจจะต้องเป็น 50 ปี 100 ปีนะครับเพียงแต่ว่าเราอาจจะหยุดมันไว้ได้นะครับโดยแต่ละทางเลือกนั้นนะครับก็มีวิธีการที่เข้มงวดแตกต่างกันไปนะครับถ้าเกิดเอาแบบสบายสบายโลกร้อนจนกูไม่กลับก็เชิญปล่อยกันตามสบายนะครับก็มีให้เลือกเหมือนกันว่าจะให้มันโลกร้อนเร็วขนาดไหนนะครับหรือโลกร้อนช้าสักนิดนึงนะครับหรือเราต้องการให้สภาวะภูมิอากาศเนี่ยกลับมาเหมือนเดิมได้บ้างนะครับเราจะต้องช่วยกันปลดปล่อยคาร์บอนปริมาณเท่าไหร่เท่าไหร่ต่อปีนะครับซึ่งเขามีการประชุมสรุปไปเรียบร้อยแล้วนะครับบังเอิญคอร์สนี้อาจารย์ธรยังไม่ได้พูดถึงนะครับแต่เมื่อคอร์สที่แล้วเนี่ยอาจารย์ธรก็ได้เอาสรุปประชุมนี้นะครับมาสรุปให้กับทุกคนฟังว่าโลกเราจะเป็นอย่างไรต่อไปในอนาคตนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสภาพ ภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ หากเป็นการเปลี่ยนคำถามต่อมานะครับเป็นคำถามต่อเนื่องนะครับหากเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบถาวรจะส่งผลกับการเกษตรการผลิตอาหารของโลกอย่างไรบ้างและมีวิธีการรับมืออย่างไรนะครับส่งผลอย่างแน่นอนนะครับถ้าเกิดเป็นเรื่องของการเกษตรนะครับเรื่องฤดูกาลเนี่ยนะครับเราจะคาดเดาไม่ได้เรื่องฝนเรื่องอะไรเนี่ยปริมาณมันเปลี่ยนแปลงไปมากนะครับถ้าเกิดการแล้งมันก็จะแล้งอย่างยาวนานถ้าเกิดน้ำท่วมมันก็จะท่วมอย่างมากมายนะครับถ้าเกิดพายุพายุจะรุนแรงและถี่มากขึ้นนะครับพูดง่ายๆว่าภัยพิบัติมันจะเพิ่มขึ้นดังนั้นเนี่ยผลผลิตที่คนปลูกเอาไว้เนี่ยนะครับอาจจะเจอน้ำท่วมอาจจะเจอความแล้งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะต้องมีการปรับตัวนะครับเช่นอาจจะต้องมีการหมุนเวียนเปลี่ยนพืชอย่างรวดเร็วนะครับไม่ใช่ว่าคุณเคยปลูกอย่างนี้คุณก็จะต้องปลูกต่อไปนะครับอาจจะต้องมีการพักช่วงว่าโอเคช่วงนี้เอลนีโญมาปลูกอะไรช่วงนี้ลานิโญมาปลูกอะไรแบบนี้นะครับอาจจะต้องมีการปรับตัวอย่างรวดเร็วยิ่งขึ้นรวมถึงต้องใช้นะครับข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับเข้ามาร่วมด้วยนะครับถ้าเกิดเป็นเรื่องของการประมงนะครับก็บอกเลยว่าทำใจนะครับสัตว์มันจะลดลงลดลงไปเรื่อยๆอาจจะเหลือสัตว์บางอย่างที่ไม่อร่อยให้คุณกินคุณก็ต้องปรับตัวไปหรืออาจจะต้องมีการปรับสูตรอาหารหรืออะไรต่างๆพวกนี้นะครับซึ่งเป็นสิ่งที่เราต้องเผชิญหน้าอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เพียงแต่ว่าเราจะเผชิญหน้ากับภัยพิบัติแบบรุนแรงหรือว่าที่มันน้อยลงขึ้นอยู่กับตัวเราปฏิบัติว่าในอนาคตเราจะอยากเจอแบบไรนะครับ คำถามต่อมานะครับในคลิปตอนนึงอาจารย์บอกว่าทวีปบนโลกเคยเป็นแผ่นเดียวกันและในหลายร้อยปีข้างหน้าจะเลื่อนกลับมาเป็นแผ่นเดียวกันอีก หนูสงสัยเรื่องสภาพอากาศว่าจะมีลักษณะใกล้เคียงกันหรือแตกต่างกันมากน้อยนะครับต้องบอกว่าการเคลื่อนตัวของทวีปเนี่ยนะครับจะทำให้สภาวะภูมิอากาศนั้นเปลี่ยนแปลงไปนะครับเพราะว่าการเคลื่อนตัวของทวีปนั้นนะครับจะเป็นการปิดกั้นกระแสน้ำขนาดใหญ่ของโลกที่เรียกว่า Thermohaline Circulation นะครับเดี๋ยวเราจะได้เรียนกันในอนาคตนะครับซึ่ง Thermohaline Circulation นั้นเคยถูกปิดกั้นจนกระทั่งโลกของเราเนี่ยนะครับไม่สามารถถ่ายเทความร้อนจากจุดหนาวเนี่ยไปยังจุดอบอุ่นนะครับเพื่อทำให้หนาวเนี่ยมันไม่หนาวเกินไปหรือร้อนมันไม่ร้อนเกินไปตอนนั้นเนี่ยนะครับจะทำให้เกิดเขาเรียกว่าเป็นโลกน้ำแข็งนะครับเขาเรียกว่า snowball นะครับ snowball earth นะครับตอนนั้นจะมีน้ำแข็งปกคลุมเต็มไปหมดเลยส่วนหนึ่งก็เพราะว่านะครับตัวแผ่นดินเนี่ยมันเคลื่อนมาติดกันจนปิดกั้นนะครับตัว thermohaline circulation หรือกระแสน้ำสายพานขนาดยักษ์ที่คอยส่งต่ออุณหภูมิไปทั่วโลกนะครับมันมีผลอย่างแน่นอนเพียงแต่ว่าเราก็ยังคาดเดาไม่ได้นะครับรวมถึงการกลับขั้วของตัวขั้วโลกทั้งหลายทั้งแหล่ด้วยนะครับก็จะมีผลต่ออุณหภูมินะครับแล้วก็สภาวะแวดล้อมของโลกเรานะครับ คำถามต่อมานะครับไม่แน่ใจว่ามีการลดคาร์บอนไดออกไซด์ไหมสำหรับอาจารย์ธรอันนี้ผมไม่ค่อยมั่นใจในคำถามนะครับอาจจะหมายความว่าอาจารย์ธรเนี่ยตัวอาจารย์ธรมีการลดคาร์บอนไดออกไซด์ไหมต้องบอกว่ามีครับเพราะว่าอาจารย์ธรเนี่ยนะครับก็มีการซื้อผลิตภัณฑ์หรือใช้ผลิตภัณฑ์ที่เขาเรียกว่า low carbon นะครับคุณก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งของการช่วยลดคาร์บอนของโลกได้โดยการดู carbon footprint ของแต่ละผลิตภัณฑ์นะครับผลิตภัณฑ์แต่ละอย่างเนี่ยมันจะมี carbon footprint ที่แตกต่างกันสมมุติว่าคุณซื้อมะเขือเทศมา1ลูกเนี่ย นะครับมะเขือเทศลูกนี้เนี่ยนะครับแม้ว่าจะราคาถูกก็จริงแต่ว่ามันส่งอาจจะมาจากอเมริกานะครับซึ่งต้องใช้ปริมาณซากฟอสซิลเชื้อเพลิงฟอสซิลในการขนส่งมากอันนี้ก็จะมี carbon footprint สูงแต่ถ้าเกิดคุณซื้อ ตัวมะเขือเทศนะครับมาจากสวนข้างบ้านแม้ว่าจะมีราคาแพงกว่าแต่ว่าการเดินทางเนี่ยมันแป๊บเดียวนะครับรวมถึงสวนเขาอาจจะเป็นแบบออร์แกนิกหรือเป็นการลดคาร์บอนในส่วนของเขาเพราะฉะนั้นตัว carbon footprint อันนั้นเนี่ยก็จะน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็เป็นส่วนหนึ่งในการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่ส่งเสริมการลดคาร์บอนไดออกไซด์ได้รวมถึงอาจารย์ธรนะครับก็มีการใช้พวกรถไฟฟ้านะครับซึ่งมี ปริมาณการผลิตคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็มีการลงทุนซื้อเขาเรียกว่าเอาคาร์บอนมาหักลบครับนะฮะซื้อพวกสวนป่าโซนอะไรเงี้ยนะครับพวกนี้เนี่ยก็สามารถช่วยดูดซับคาร์บอนไปนะครับจนอาจารย์ธรบอกว่าฉันเป็นมนุษย์ zero carbon ก็คือบวกลบแล้วเนี่ยฉันไม่มีการปล่อยคาร์บอนเลยนะครับต้องบอกว่าปล่อยเท่ากับดูดนะครับอย่างนี้ดีกว่านะฮะ ยังมีข้อข้องใจเกี่ยวกับเรื่องปะการังฟอกขาวนะครับแล้วก็อาจารย์พูดถึงว่าครีมกันแดด ช่วงนี้เริ่มออกรุ่นที่ปกป้องปะการังแล้วนะครับมีแล้วครีมกันแดดที่ปกติทำร้ายปะการังนั้นเป็นอย่างไรเหรอครับทั้งสองคำถามนี้เราจะไปเจอกันในบทเรียนครับอดใจเอาไว้นะครับสำหรับการตอบคำถามวันนี้ก็คงจบเพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ